สวัสดีค่ะ Horo With Sis กลับมาพบกับทุกท่านแล้วนะจ๊ะ รอบนี้ก็มาพร้อมกับดวงรายเดือนจ้า เดือนกุมภาพันธ์ ตามราศีนะ และรอบนี้เป็นตาของชาวราศีธนูแล้วจ้า หรือคนที่ลัคนาธนูก็ดูได้เหมือนกันนะ แล้วก็คลิปนี้นะ บอกเลยว่าจะดูแบบทั่วไปก่อน ก็คือการงานการเงินสุขภาพโชคลาภ ความรักเราจะยังไม่ดู เราจะแยกไปอีกคลิปหนึ่งนะ บอกไว้ก่อน เพราะว่าอยากจะดูเรื่องความรักให้ละเอียดขึ้น จะมีการแยกแบบเป็นคนโสดกับคนมีคู่อะไรแบบเนี้ย เออ กลัวเดี๋ยวมันจะยาวเกินในคลิปเดียวอะไรอย่างนี้ไง ก็เลยขอหั่นเรื่องความรักออกไปอีกคลิปนึงแล้วกัน สำหรับคลิปนี้เราไปดูเรื่องทั่วๆไปกันก่อน ประมาณสี่หัวข้อที่ว่าไว้นั่นเองนะจ๊ะ การงานการเงินสุขภาพโชคลาภนั่น การงานการเงินสุขภาพและโชคลาภนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้สี่หัวข้อก่อนนะ โอเค อ่ะ อุ้ย ไพ่วันนี้ไพ่ลื่นมาก บอกเลย ราศีธนู สงสัยราศีธนูจะต้องมีความปังอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ ไพ่จะบิน <laughs> อยู่เรื่อย เออ โอเค เรียบร้อยชาวราศีธนู ขยายเนื้อที่นิดนึงนะ เราจะมาดูที่เรื่องงานกันก่อน ขอดูเรื่องงานก่อนนะจ๊ะ ราชาวราศีธนูเดือนกุมภาพันธ์ ชาวราศีธนูที่มาดูในช่อง Horo With Sis นะคะ เป็นไงบ้าง ได้ยินเสียงนกร้องอีกแล้วอ่ะ <laughs> ร้องกันใหญ่เลย โอ้ การงานชาวราศีธนูนะ ช่วงนี้เหมือนโดนกักอะไรบางอย่างไว้ก็ไม่รู้ว่า ทำ ทำ โอ้ย อ่า ชาวราศีธนูนะ ช่วงนี้นะ เหมือนโดนกักอะไรบางอย่างไว้ เหมือนไม่ได้แสดงความสามารถอะไรเต็มที่น่ะ เออ ต้องขออภัยเมื่อกี้แบบว่า <laughs> มือชน มือชนกล้อง <laughs> มุมเปลี่ยนเลย ไม่เป็นไรเนาะ อ่า ต้นเดือนนะ มีเหมือนกับโดนกัก โดนกักอะไรบางอย่างไว้ ไม่ได้โชว์ความสามารถอย่างเต็มที่นะ หรือว่าอยากจะทำอะไรไม่ได้ทำดั่งใจอะไรอย่างเงี้ย เออ การขอ ขอ ขออนุมัติอะไรก็ไม่ผ่าน หรือว่าคุยกับเจ้านาย เจ้านายไม่ให้ หรือเพื่อนร่วมงานก็ไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่ เป็นช่วงที่เหมือนกับคุณโดนกักเก็บความสามารถอะ อืม ใช้ ใช้ได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ อึดอัดใจเหมือนกันในเรื่องงานอะไรแบบเนี้ย กุ้มอกกุ้มใจเสนออะไรไอเดียอะไรไปก็ไม่มีใครโอเคด้วยในเรื่องงาน แต่ว่ามันจะเป็นแค่ช่วงต้นเดือนช่วงเดียวนะ ช่วงเดียวเท่านั้น เดี๋ยวพอเข้ากลางเดือนเนี่ย ทุกอย่างที่คุณขอไปหรือขออนุญาตขออนุมัติ หรือว่าขอความช่วยเหลือในเรื่องงานเนี่ย จะได้ แล้วช่วงกลางเดือนเป็นช่วงที่คุณจะได้ลุยงานแบบเต็มที่แบบเต็มความสามารถเต็ม เต็มสตรีมเลยอะ บอก บอกตรงๆ อืม เหมือนกับพุ่งไปเพื่อชัยชนะเลยด้วยซ้ำไป เท่าที่ดูจากหน้าไพ่นะ เรื่องงานจะปังที่สุดคือกลางเดือนนะ เออ ปังมากด้วย แต่คราวเนี้ยที่รู้สึกเป็นกังวล คือช่วงปลายเดือน มันจะมีเหตุอะไรไม่รู้ ไม่คาดฝันเนี่ยเกิดขึ้นมากเลย เออ เพราะว่า The Death ขึ้นผู้ชี้ความเป็นความตาย น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบพลิกหน้า พลิกหน้ามือเป็นหลังมือ พลิกหลังมือเป็นหน้ามืออะไรเงี้ย มีความพลิกกลับไปกลับมา แล้วคือพอมันพลิกทีเนี่ย มันส่งผลกระทบกับคุณแบบว่าเยอะมากอะไรแบบเนี้ย ไพ่บอกว่ามี Justice ขึ้น ขอให้คุณอยู่ฝั่งที่ถูกต้องเอาไว้ละกัน เพราะไม่แน่อาจจะมีเหตุอะไรให้ต้อง คุณเป็นฝ่ายตัดสินใจหรือมีคนตัดสินใจแล้วไอ้การตัดสินใจอันนั้นของคนนั้นน่ะ อาจจะเป็นเจ้านายหรือของใครอ่ะ มันส่งผลกระทบกับคุณโดยตรง พอตัดสินใจอันนี้มันส่งผลให้คุณพลิก อาจจะต้องเปลี่ยนแผนกทำงาน เปลี่ยนสายงาน หรือว่าต้องเปลี่ยนวิธีการทำงานทั้งหมดที่ทำมาเลยด้วยซ้ำ หรือถ้าหากใครที่ทำงานสายที่แบบว่าคล้ายๆฟรีแลนซ์อิสระอะไรเงี้ย พอทำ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 มาแบบบางคนเนี่ยทำจะเสร็จแล้วนะ เอ่อ <chuckles> คนที่แบบ เจ้านงเจ้านายหรือแม้กระทั่งแบบลูกค้าไม่พอใจ ไม่เอา รื้อ รื้อ รื้อค่ะ รื้อ รื้อให้หมดเลย เอาใหม่ มีอย่างนั้นได้นะ ให้ ให้คุณ ให้คุณเตรียมพร้อมรับมือกับเหตุการณ์อะไรประมาณนี้ไว้ด้วยนะ ที่แบบว่ามันเกือบจะสำเร็จแล้ว แต่กลายเป็นว่าต้องมาเริ่มต้นใหม่หมดเลยอะ มันเสีย เสีย เสีย เสียดายเวลา แล้วมันเบื่อ มันเซ็งด้วย อืม แต่ไพ่บอกว่าขอให้คุณเตรียมพร้อมเอาไว้ละกัน พอรู้อย่างนี้แล้วอะ หาวิธีหนทางลูกล่อลูกชนเอาไว้ ที่จะทำงานยังไง เดี๋ยวมีแผนสำรอง มีแผนหนึ่ง แผนสอง แผนสาม ถ้าหากอันนี้เขาไม่เอาก็มีอันนี้สำรองไว้ให้อะไรแบบเนี้ย ทำแบบไพ่บอกว่าต้องมีการเตรียมพร้อมแบบ เตรียมพร้อมแบบทุกสถานการณ์เยอะๆเลย มีแผน A แผน B แผน C อันนี้ไม่ได้ก็เอาอันนี้ อันนี้ไม่ได้ไปเอาอันนู้นอะไรแบบเนี้ย ถ้าหากมีการแบบว่าเตรียมคำความพร้อม มีการเตรียมแผนสำรอง มีวิธีสำรองไว้ ถ้าหากวิธีแรกไม่ work ในการทำงาน เออ หรืองานชิ้นแรกอันแรกไม่ work อ่ะ คุณยังมีชิ้นต่อไป มีทางต่อไป เอามานำเสนอได้อะไรเงี้ย จะไม่ค่อยมีปัญหา เออ อันนี้คือไพ่เขาขึ้นมา ถ้าหากทำได้นะ สบาย จะทำงานเป็นแบบสบายๆเลย ในช่วงเดือนนี้นะ เออ ถ้าหากมาเกิด เกิดไม่มีการเตรียมพร้อมอะไรมาเลย โอ๊ย คุณ รื้องานใหม่กันหมด เสียเวลาหนักมาก เออ เหมือนไพ่บอกว่าให้เตรียมความพร้อมและเตรียมตัวนิดนึง ถ้ามีแผนสำรองจะดีที่สุด นี่เรื่องการงานนะจ๊ะ เหมือนกับไพ่บอกอีกว่าอย่าไปทุ่มอะไรเฉพาะแผนเดียวสิ่งเดียวทางเดียว ให้มีแผนสำรองไว้เยอะๆนิดนึงในเรื่องการงาน ถ้าหากมีแผนสำรองเยอะ มันจะไม่ คุณจะไม่ คุณจะไม่เดือดร้อน คุณจะมีทางไป จะดิ้นต่อไปได้ เออ แล้วทำงาน แล้วงานมันจะสบายขึ้นด้วย ถ้าหากทำเผื่อไว้แล้ว แบบแผนสำรองเผื่อไว้ตั้งแต่เนิ่นๆอะไรแบบนี้นะ จะสบายกว่าเยอะมากเลยค่ะ สำหรับเดือนนี้กุมภาพันธ์ อ่า ต่อไป ชาวราศีธนู เรื่องงานแล้วเราดูเรื่องการเงินกันดีกว่า การเงินชาวราศีธนูเดือนนี้เป็นอย่างไรคะ กุมภาพันธ์ค่ะ อืม การเงิน การเงินส่วนใหญ่นะ ถามการเงินไม่มีไพ่เงินขึ้นเลยสักใบ แต่ว่าขึ้นแต่ใบเกี่ยวกับงาน แสดงว่าการเงินของคุณเนี่ยจะมาจากงานเป็นหลัก จะไม่ได้มีแบบอะไรนะ ได้ด้วยความเมตตาเอ็นดู ได้ด้วยความเสน่หา หรือได้มาแบบว่าได้มาง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย จะ จะยังไม่ใช่ฟีลลิ่งนั้น ส่วนใหญ่จะมาเพราะงานเป็นเหตุ อืม แต่ไม่แน่นะ ทำงานดีผู้ใหญ่ก็ชอบก็เมตตาเอ็นดู ก็ให้คุณเยอะกว่าคนอื่นก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่าไพ่ไม้เท้าขึ้นนะ แสดงว่าการเงินเนี่ยบอกเลยช่วงกลางเดือนเป็นต้นไป จนถึงปลายเดือนอะดี แต่ต้นเดือน The Fool มันขึ้น คือถามว่าดีไหม ก็คือมีเงินใช้อ่ะ มีเงินใช้จ่าย แต่ว่าเป็นการใช้จ่ายแบบเบี้ยหัวแตก ใช้สุรุ่ยสุร่ายนิดนึง ใช้แบบว่าใช้มั่วซั่วไปหมด <laughs> เอาพูดตรงนี้ ตรงนี้เลยว่าใช้มั่วซั่วไปหมดเลย ใช้ไปงั้นนะ ใช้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  ไม่มีการวางแผนอะไรทั้งสิ้นกับการใช้เงินในช่วงต้นเดือนนะ บางคนอาจไม่แน่ ถ้าหากใช้ได้ขนาดนี้อาจจะเพราะว่ามีเงินเข้ามาเยอะหรือเปล่า เลยเผลอแบบว่ามือเติบ มือเติบใจใหญ่ จ่ายนั่นจ่ายนี่ตามใจตัวเองหนักมาก เออ แต่ตามหน้าไพ่ไม่มีไพ่ที่ว่าการเงินเสียนะ มีแค่แบบใช้อะไรตามใจตัวเองไม่สนใจอะไรเท่านั้นเอง ใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายพูดตรงๆ สุรุ่ยสุร่ายเลยค่ะ ใช้เปลือง ต้นเดือนเปลืองมาก อ่า แต่ถามว่าที่ใช้เปลืองได้เพราะอะไร มีเงิน เงินเยอะ เงินเข้ามาให้ใช้ เออ โอเค เอาเป็นว่าการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนั่นเอง แต่ถ้าหากอยู่ในช่วงกลางเดือนปลายเดือนก็คือเงินมากับงาน ช่วงกลางเดือนเนี่ย เงินก็คล้ายๆต้นเดือนมาไว มาไวไปไว แต่ว่าก็ได้มาเรื่อยๆไม่ขาดตอนนะ อ่า แต่ช่วงที่เริ่มแบบกลับมามีสติอีกรอบ ในการใช้จ่าย กลับมาเริ่มวางแผนนิดนึงอ่ะ ช่วงปลายเดือน <laughs> ช่วงปลายเดือนจ้า ถึงเริ่มมีสติขึ้นมานิดนึงว่า เอ้ย ใช้จ่ายอย่างนี้น่าจะไม่รอดนะฉัน ฉันพอเถอะ ไหน ไหน ตอนนี้ก็ยังพอมีพอเก็บ ก็ค่อยๆวางแผนกันไปดีกว่า หลังจากที่ก่อนหน้านี้คือไม่ได้วางแผนอะไรเลยเรื่องเงินมาก่อนนะ ช่วงปลายเดือนจะมีการวางแผนเรื่องเงินขึ้นมา เริ่มจากนิดๆหน่อยๆที่ทำได้ อาจจะมี อ่ะ แบ่งเป็นตอนแรกไม่ได้แบ่งกองการใช้เงินเลย แบ่งเป็น เออ ใช้ตามใจอย่างเดียวไม่แบ่งเก็บแบ่งอะไรทั้งสิ้น พอช่วงปลายเดือนเริ่ม เริ่มมีแล้ว เฮ้ย ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปอนาคตฉันถ้าจะไม่รอดแน่เลยเรื่องเงิน ก็มีการแบ่ง เอ้ย นี่แบ่งเก็บไว้ก่อน อ่ะ เก็บไว้ก่อนสัก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันวะ นอกนั้นจะใช้อะไรก็ใช้ไปอะไรอย่างนี้ แต่พอไปเรื่อยๆ เริ่มแบ่งเป็นสามกอง อันนี้เก็บ อันนี้ไว้ทำอันนี้ อันนี้ไว้ทำอันนี้ อันนี้ใช้จ่าย อาจจะมีการแบ่งกองเพิ่มมากขึ้น อืม เริ่มมีวินัยในตัวเองเพิ่มขึ้นนิดนึงช่วงปลายเดือนในเรื่องการใช้เงินใช้ทองนะ อ่ะ โอเค เรื่องเงินผ่าน การเงินก็ถือยัง ยังสวยอยู่นะ คือใช้จ่ายได้แบบตามใจขนาดนี้แสดงว่าการเงินก็ถือว่าดีอยู่นั่นเอง อืม ต่อไปเราไปดูเรื่องสุขภาพกัน สุขภาพดีไหม สุขภาพดีไหมคะ ไพ่ติดกันเยอะ เดี๋ยวขออนุญาตคลี่เกลี่ยๆนิดนึงนะ จะได้เลือกง่ายๆหน่อย โอเค ได้ละ ที่สุขภาพ สุขภาพค่ะ มีอีกไหม ในกองที่ติดกันมี มีใบนี้กับใบนี้ สุขภาพนะจ๊ะ อืม ช่วงต้นเดือน ช่วงกลางเดือน สุขภาพดีมาก ช่วงปลายเดือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ช่วงปลายเดือนสุขภาพไม่ดี อืม มีเหตุให้เสียอกเสียใจ เศร้าสร้อยด้วยนะ สุขภาพในที่เนี้ย เหมือนกับว่าไม่ใช่ตัวคุณที่จะเป็นคนโดน แต่ว่าเป็นคนรอบตัวมากกว่า แต่มันก็มีสองกรณีเหมือนกัน ถ้าไพ่ห้าดาบขึ้น แต่มันจะเกิดจากเพราะมีคู่กรณีทำให้ไม่สบาย อืม มีคนที่เป็นต้นเหตุแห่งความไม่สบายของคุณ อาจจะทำให้ปวดหัว ปวด ปวดหัว มีปวดหัว กลุ้มใจ แล้วคือมันเป็นเยอะถึงขนาดมันส่งผลแบบสภาพจิตใจอะ มันส่งผลกับสภาพร่างกายไปด้วยอะ มีคนมา อาจจะมีคนมาทำให้แบบเสียใจ หรือมีคนทำให้รู้สึกเสียความรู้สึก หรือแบบเกิดความรู้สึกไม่ดีขึ้นมา แล้วมัน มันค่อนข้างแรงมากพอที่จะส่งผลกับสุขภาพของคุณ บางคนอาจจะโดนให้ระวังเรื่องโดน เรื่องเงิน เรื่องโกง โดนโกงแล้วกลายเป็นว่าคุณกินไม่ได้นอนไม่หลับ เออ ประมาณเนี้ย อาจจะมีเรื่องแบบเนี้ยเกิดขึ้น หรือมีเรื่องกับเพื่อน กับคนในที่ทำงาน กับคนใกล้ชิด มีเรื่องกัน มีปัญหาขัดแย้งอะไรบางอย่าง แล้วทำให้คุณแบบสภาพจิตใจคุณไม่ดีอะ ย่ำแย่ พอสภาพจิตใจไม่ดีมันก็เลยส่งผลสุขภาพร่างกายตามไปด้วย บางคนพอเครียดเสร็จก็ปวดหัว ไม่สบาย เป็นกรดไหลย้อน เป็นโรคกระเพาะ เครียดลงกระเพาะอะไรอย่างเงี้ย มีความกังวลสูง สุขภาพร่างกายเลยแย่ไปด้วย เออ ให้ ให้ระวังนิดนึงอ่ะ แก้ได้ไหมวะ ป้องกันได้ไหมอ่ะ ผู้ไม่ อ้อ ไพ่บอกว่าทุกอย่างมันไม่มีความแน่นอน อย่าไปปักมั่นถือมั่นกับสิ่งไหนหรือกับใครให้มากเกินไป ถ้าหากบางทีเราเผลอคาดหวังกับคนมากเกินไปว่าเขาจะต้องดีกับเราตลอดไปอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราไม่ได้เผื่อ ไม่ได้เผื่อว่าวันหนึ่งมันเขาเกิดทำเสียใจหรือไม่ได้ตามที่เราคาดหวัง คือไม่ใช่ว่าเป็น เป็น เป็นคนไม่ดีหรือว่าอีกฝ่ายไม่ดีนะ แต่บางทีไอ้ความคาดหวังของเราบางอย่างมันสูง แล้วคือพออีกฝ่ายเขาไม่ได้ตามที่เราคาดหวังเราก็เสียใจล้มคว่ำอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันก็ต้องดูด้วยว่าสาเหตุจริงๆมันมาจากอีกฝ่ายหรือว่าตัวเราด้วยเป็นเหตุเนี่ยมันต้องดูกันอย่างนี้นะ แต่ถ้าหากคุณสามารถเป็นคนที่เนี่ย รู้ รู้ รู้ซึ้งถึงความไม่แน่นอน มีความค่อนข้างยืดหยุ่น มีความปล่อยวาง temperance นะเนาะ temperance มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรได้ตลอดเวลา ถ้าหากคุณเป็นคนที่เข้าใจสัจธรรมข้อนี้ได้ดีว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้อะไรเงี้ย เออ มันยืดหยุ่นได้ คุณจะไม่ยึดมั่นถือมั่นมาก จะไม่ฟิกกับอะไรมาก แล้วจะไม่คาดหวังกับอะไรมากเกินไป แล้วไอ้สภาพจิตใจที่มันไม่ได้คาดหวังอะไรมาก มันค่อนข้างสบาย มีความปล่อยวางสูงๆ แล้วมันสบายใจกว่า แล้วพอมันสบายใจเนี่ย ร่างกายมันก็ดีตาม แล้วก็กายกับใจยังไงเขาก็เชื่อมกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องความป่วยไข้เนี่ยบางทีมาจากสาเหตุจิตใจเป็นหลัก ในช่วงเดือนนี้นะ สำหรับคุณนะ ชาวราศีธนูนะ ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงปลายเดือนที่เกิดเหตุอะไรบางอย่างด้วย เออ แต่ถ้าหากคุณสามารถทำใจได้ คุณจะไม่ค่อยป่วย เออ ถ้าหากปล่อยวางเก่งๆด้วยนะ จะไม่ค่อยป่วยเท่าไหร่ หรือถึงป่วยมันก็จะป่วยแค่ร่างกายนิดนึง อาการมันจะไม่ได้หนักหนา เออ มันจะไม่ได้ป่วยไปถึงหัวจิตหัวใจของตัวเองอะไรประมาณนี้เนาะ อืม อาการมันจะไม่ ไม่ทรุดหนัก เป็นอะไรก็เป็นแป๊บเดียว เดี๋ยวก็หายแล้ว อะไรอย่างเงี้ย อืม ไพ่ยิ่งบอกเลยให้ระวังอาการเสียอกเสียใจทำใจไม่ได้ <laughs> ไม่รู้ มีเหตุอะไรก็ไม่รู้ อาจจะแตกคอผิดใจกับเพื่อนร่วมงานหรือคนใกล้ชิด ทำให้คุณกินไม่ได้นอนไม่หลับขึ้นมาอะไรเงี้ย เออ แต่บางคนถ้าปล่อยวางยากๆก็ไม่เป็นไรนะ ต้องอาศัยหาอย่างอื่นมาทำเบี่ยงเบนความสนใจอ่ะ เออ เออ สุขภาพร่างกายจิตใจช่วงปลายเดือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พ- พยายามประคับประคองตัวเองนิดนึงนะ เหมือนไพ่บอกว่าให้พยายามหาอะไรทำ เบี่ยงเบนความสนใจไปเลย ถ้าหากเกิดรู้สึกตัวเองหดหู่ซึมเศร้า หรือรู้สึกเหมือน เหมือนกับ โอ้ ไม่ไหวแล้ว อะไรอย่างเงี้ย มันเศร้ามากเลย อย่างเงี้ย หาพยายามหาอะไรเบี่ยงเบนความสนใจมันนิดนึง เออ หาอะไรทำที่รู้สึกว่ามันสนุก เออ พยายามลองหาอะไรทำ ถ้าหากยังไม่รู้จะทำอะไรก็ลองไปเรื่อยๆ ลองทำอันนี้ ลองทำอันนู้น บางคน บางคนเขาไปจัดบ้งจัดบ้าน หรือว่าแต่งห้องทำอะไรใหม่ หรือบางคนไปเดินเล่น เออ ไปช้อปปิ้ง บางคนไปนั่งที่สวนสาธารณะ เงียบๆ เออ ไปนั่งมองดูนก ดูต้นไม้ ดูน้ำ ดูลำธาร เออ บางคนไปอยู่กับต้นไม้ใบหญ้า มัน มันแล้วแต่คน ต้องดูว่าคุณชอบอะไรนะ ใช้วิธีนี้มันจะช่วยให้สภาพจิตใจดีขึ้น แล้วร่างกายมันจะค่อยๆดีขึ้นตาม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบอกเลยว่าให้ระวังนิดนึง พอห้าถ้วยนี่ขึ้นมาบอกเลยว่ามันจะมีการแบบ สุขภาพเสียแล้วเสียใจด้วย อืม มันจะมีเหตุอะไรบางอย่าง ทั้งตัวคุณและคนใกล้ตัวอาจจะมีอะไรแบบเนี้ยขึ้นมา มันไม่ใช่เสีย เสียแค่ใจ มัน มันแบบมีความล้มอะไร เสียใจจริงๆ มีความเสียใจเยอะเลย ในช่วงปลายเดือน แล้วสุขภาพมันก็เลยไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ให้ระวังนิดนึงนะจ๊ะ กลัวว่าบางคนจะมีการแบบ บอกเลิกเลิกลากับคนรักไง แล้วแบบยังทำใจไม่ได้อะไรเงี้ย เลยป่วย ป่วยใจแล้วก็ป่วยกาย กลัวจะเป็นอย่างนั้น ก็บางคนไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกกรณีนะ เดี๋ยวไม่ใช่แบบทุกคนอกหักหมด ไม่ มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะ แต่มันจะมีเหตุให้คุณรู้สึกเศร้าโศกเสียใจพอสมควรเลย มัน แล้วมันมีคู่กรณีอ่ะ แล้วคือพอมันเสียใจมันส่งผลกับร่างกาย ความป่วยไข้มาจากใจด้วย เออ มันจะเป็นความป่วยไข้ที่เกี่ยวกับใจเป็นเหตุด้วยนั่นเอง สำหรับชาวราศีธนูนะช่วงปลายเดือนนะคะ แต่ถ้าหากคุณประคับประคองตัวเองไม่ได้ เดี๋ยวก็ดีขึ้น เดี๋ยวก็ผ่าน เดี๋ยวอะไรดีๆก็เข้ามาแทนแล้ว ขุนศึกถือเหรียญกำลังมา <laughs> ขุนศึกถือเหรียญกำลังมา ข่าวดี คนดี สิ่งดีๆกำลังมา นั่นเอง เพราะฉะนั้นเสียใจได้ แต่ก็ต้องพยายามประคับประคองตัวเองให้ผ่านความเสียใจไปให้ได้ด้วยเหมือนกัน แล้วคุณก็จะได้สิ่งดีๆยิ่งกว่าเดิมเข้ามาในชีวิตนั่นเอง นะจ๊ะ หายป่วย สุดท้ายคือหายป่วย สุดท้ายคือสบายขึ้น งั้นไม่ต้องกังวลมาก ถ้าเกิดเศร้าใจหรือป่วยขึ้นมาก็ให้บอกเลยว่า เออ เดี๋ยวมันก็หาย เออ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น ก็บอกตัวเองอย่างนี้ไว้ เดี๋ยวก็หายตามที่คุณบอกกับตัวเองนั่นแหละ อ่ะ โอเค ชาวราศีธนู เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยผ่านเนาะ สุขภาพผ่านแล้ว ความเจ็บไข้ได้ป่วยผ่านแล้ว เราไปดูเรื่องโชคลาภกัน อ่ะ มีไหม โชคลาภนะครับ มีไหมเนี่ย อยากรู้ว่ามีไหม เอ้า มี มาเปิดใบนี้ก่อนซะงั้น อ่า บอกเลยนะว่าโชคลาภช่วงต้นเดือนไม่มี แต่ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปจนถึงปลายเดือนโชคลาภคือเข้ามาเยอะมากและดีมาก แต่บอกเลยว่าบางครั้งอาจจะไม่ใช่ตัวเงิน แต่ว่าจะเป็นของขวัญของฝากหรือว่ามีการมีคนพาไปท่องไปเที่ยวได้ปาร์ตี้เปิดหูเปิดตาอะไรแบบเนี้ย เออ โชคลาภจะมาในรูปแบบของความสุขใจสบายใจความบันเทิงรื่นเริง ซึ่งก็ดีแล้วมันจะได้เหมือนกับมาคานกันกับเรื่องสุขภาพเมื่อกี้ที่เห็นแล้ว อืม หดหู่จังเลยอะ เออ แต่เดี๋ยวจะในความหดหู่มันน่าจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นน่ะ ที่แบบดีๆทำให้คุณแบบว่าหลุดมาจากความเศร้าหดหู่หรือหลุดออกมาจากความรู้สึกสุขภาพไม่ค่อยดี มันจะมีเรื่องบางอย่างดีๆเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ให้พอชื่นอกชื่นใจได้เหมือนกันนะ ในช่วงที่คุณอาจจะเศร้าสร้อยอยู่อะไรประมาณเนี้ย อืม ตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปถึงปลายเดือนนะ มีสิทธิ์ได้ได้ออกไปเที่ยวได้กินของอร่อย หรือมีคนเอาของขวัญของกำนัลของดีๆมาให้ <laughs> เออ ได้ยินปะ นกชอบมาร้องเอาตอนอย่างเงี้ย อืม เอาเป็นว่าดีแหละ ดีแล้ว อ่า งั้นเรื่องโชคลาภโอเคเนาะผ่าน บางคนได้ลาภปาก ได้ลาภปากได้กินของอร่อย เออ บางคนได้สังสรรค์ไปปาร์ตี้ บางคนได้นั่นแหละ ของขวัญของกำนัลดีๆ มีคนให้มาด้วยความแบบว่ามิตรไมตรีอะไรประมาณนี้นะ แต่ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปนะ อ่า เรียบร้อย โอเค เรื่องโชคลาภผ่านเนาะ บางคนได้ช่อดอกไม้ด้วยอะ เหมือนบางคนแบบว่าไพ่เขาขึ้นเมื่อกี้แบบบางคนได้ช่อดอกไม้ บางคนได้ดอกไม้อะ ก็เดือนกุมภาไงก็ต้องได้ป่ะเนาะ แล้วคือไพ่ก็ขึ้นในช่วงกลางเดือนพอดีประมาณ สิบสี่ สิบห้า แล้วไพ่ก็ช่างจะขึ้นให้มันพอดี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 กับช่วงนั้นนะเนาะ อ่ะ เอาเป็นว่าไงก็ได้สิ่งดีๆแน่นอนนะ ให้คุณได้ชื่นใจบ้างก็ดีแล้วนะ อ่ะ โอเค สำหรับชาวราศีธนูคลิปนี้นะ จบแล้วเรียบร้อย ชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการเปิดไพ่และทำคลิปต่อไปนะ หรือถูกอกถูกใจอยากติชมอะไรนี่คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เหมือนกัน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่ติดตาม Horo With Sis นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ